สองวันที่แล้วเพิ่งกอดณเดชน์มา
นี่นี่กุลสตรีไทยตัวอย่างของจริง
นะเดี๋ยวนะตั้งแต่ก่อนณเดชน์ที่ได้อาบน้ำยังไง
ก็อาบแต่ว่าตรงไหนที่แบบณเดชน์แบบซบๆก็อาจจะเก็บเอาไว้อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ไหม
กอดบอม
เอาสู้เขาสู้เขา
ไม่ดีอ่ะเป็นผู้หญิงไปกอดผู้ชายได้ยังไงอะคะ มีใครให้มากกว่า สี่พันห้าร้อยไหมคะ
มีใช้ตัวช่วยด้วยอ่ะ
เป็นการเพิ่มมูลค่าให้กับตัวเอง
อ่ะเพิ่มมูลค่าให้กับตัวเอง
ไม่แต่พี่กำลังนึกถึงว่า ถึงแม้จะไม่ได้กอดพวกเรานะ การที่ช่วยเด็กๆเขาที่เราเขาลำบากเนี่ยมันก็เป็นอะไรที่เอาจริงไหมจริงไหมจริงไหม เด็กๆเขาแบบว่ามี มีแบบว่าปมด้อยกันอยู่เขาช่วยตัวเองกันไม่ได้นะครับอย่าลืมนึกถึงตรงนี้นะครับใครจะช่วยทำบุญมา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 
จริงครับจริงครับ
เจ็ด
เจ็ดพันนับสองเจ็ดพันห้าเจ็ดพันห้า
เจ็ดพันห้าแล้วค่ะเจ็ดพันห้า
เมื่อกี้จะกอด
You know you love me, I know you care. Just shout whenever, and I'll be there. You are my love, you are my heart, and we will never, ever, ever be apart. Baby, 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 oh, like baby, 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 no, like baby, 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 oh, I thought you'd always be mine.